สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ดูดวง สิบสอง ราศี โดยอาจารย์สรุดา ดอกเตอร์ Fortune จากช่อง สรุดา Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ย้ายสู่ราศีกุม ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อบุคคลราศีธนู ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยคลิปนี้เน้นการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีธนู ส่วนชาวราศีธนูก็สามารถพิจารณาคำทำนายประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาดูกันว่าดาวพฤหัสบดีที่โคจรเดินหน้าย้ายจากราศีมกรเข้าสู่ราศีกุมจะส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรกันค่ะ ในระบบโหราศาสตร์ไทย ให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีมาก เพราะถือกันว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ มีคำกล่าวไว้ว่า หากดาวทุกดวงโคจรมาเสียหายหมด มีดาวพฤหัสบดี มีคุณภาพดีเพียงดวงเดียว ดาวพฤหัสบดีก็จะคุ้มครองให้เจ้าชะตารอดผ่านปัญหาหรือความเสียหายไปได้ แต่หากแม้นว่า ดาวทุกดวงโคจรมาในตำแหน่งที่ดีหมด มีแต่ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในตำแหน่งเสีย เพียงดวงเดียว ชีวิตก็ถึงดับสิ้น สิ้นหวัง หมดหวังที่จะช่วยได้ค่ะ การที่ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเดินหน้า ย้ายจากราศีมกรเข้าสู่ราศีกุม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงเวลาประมาณ หก เดือน ในช่วงเวลานี้บุคคลราศีธนูจะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัสบดีอย่างไร มาติดตามกันค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ หรือเป็นตัวแทนแห่งตัวตนของเจ้าชะตา วาสนาของเจ้าชะตา ชีวิตของเจ้าชะตา สุขภาพ ร่างกาย รูปร่าง บุคลิกลักษณะของเจ้าชะตา หรือสิ่งแวดล้อมของบุคคลลัคนาราศีธนู และดาวพฤหัสบดียังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ หรือเรือนตัวแทนแห่งแม่หรือพ่อ ผู้ปกครอง กรรมพันธุ์หรือญาติ บ้านเกิดที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน บ้าน อาคารสถานที่ หรือยานพาหนะของบุคคลลัคนาราศีธนูด้วยเช่นกันค่ะ โดยที่ดาวพฤหัสบดีได้โคจรยกเข้าสู่ราศีกุม ไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ หรือเป็นตัวแทนแห่งเรือนพี่น้อง ญาติ เพื่อน เพื่อนบ้าน สังคม สมาคม การสื่อสาร ข่าวคราว การเดินทางระยะใกล้ หรือการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคลลัคนาราศีธนู และดาวพฤหัสบดียังได้ตำแหน่งที่ดีเป็นนรอุดมเกณฑ์ของบุคคลราศีธนู ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หรือการมีชีวิตอยู่ในฐานะที่สูงส่งขึ้น ดังนั้นการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าในราศีกุมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะส่งอิทธิพลในเชิงบวกต่อชีวิตของคุณอย่างมาก ทำให้ช่วงเวลานี้ชีวิตส่วนตัวของคุณเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นของชีวิตที่สดใสซาบซ่านกว่าเดิม หากคุณรู้สึกขี้เกียจและเหน็ดเหนื่อยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ความรู้สึกท้อแท้ อ่อนล้า สิ้นหวังนั้นจะสิ้นสุดลงไปในช่วงเวลานี้ค่ะ และคุณจะพบว่าตัวเองมีพลังชีวิตมากขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น คุณจะมีความมั่นใจในตัวเอง และมองโลกในแง่ดีที่มากขึ้นค่ะ ในการที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ ไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะในดวงชะตาของคุณ และได้ตำแหน่งนราอุดมเกณฑ์ จะส่งอิทธิพลในทางที่ดี ให้คุณมีเรื่องต้องเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง สังคม การสื่อสาร การเดินทางในระยะใกล้ หรือการสื่อสารในระยะไกลๆก็เป็นไปได้นะคะ รวมทั้งการศึกษาเบื้องต้น การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นต้น ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ สำหรับบุคคลลัคนาราศีธนู ที่คุณจะมีสังคมที่กว้างขวางขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้รับชื่อเสียงในสังคมมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีลู่ทางปรากฏตัวต่อสาธารณชน และมีแนวโน้มที่จะโด่งดัง คุณจะต้องข้องเกี่ยว พบปะติดต่อประสานงานกับผู้คนจำนวนมากในสังคม หรืออาจจะได้เพื่อนใหม่มากขึ้นนะคะ และคุณอาจจะมีช่วงเวลาอยู่กับญาติพี่น้องของคุณมากขึ้น รวมทั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกใกล้ชิดกับพี่น้องญาติพี่น้องครอบครัวมากขึ้นก็เป็นไปได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะเรียนรู้ในหลักสูตรที่เกี่ยวกับการสื่อสารทางไกล การสื่อสารทางใกล้ก็ได้นะคะ หรือรวมทั้งเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Information Technology เป็นการเกี่ยวข้องในด้านการสื่อสารที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ออนไลน์ หรือการสื่อสารเกี่ยวกับทางด้านโซเชียลมีเดียทั้งหลายก็เป็นไปได้ค่ะ และดาวพฤหัสบดียังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะในดวงชะตาของคุณ และยังได้ตำแหน่งที่ดีเป็นนรอุดมเกณฑ์ ซึ่งจะส่งอิทธิพลให้คุณมีเกณฑ์ในการย้ายบ้าน ย้ายงาน หรือต้องเดินทางไปในสถานที่ใกล้ๆ หรือคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำธุรกิจของคุณ ตลอดจนคุณอาจจะมีการวางแผนเดินทางระยะสั้นๆ กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆที่ใกล้ชิดก็ได้นะคะ และการเดินทางของคุณจะราบรื่นสะดวกสบายมากขึ้น รวมทั้งการเดินทางในช่วงเวลานี้จะนำมาซึ่งพลังงานที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ ในการขยายเครือข่ายทางสังคมของคุณ มีการสร้าง networking สร้าง connection มากขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ นอกจากนี้การที่ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งนรอุดมเกณฑ์ ก็จะส่งผลให้ชีวิตคุณมีความสุข มีกินมีใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ และมีความสะดวกสบายในชีวิตค่ะ หรือคุณอาจจะมองเห็นความสำเร็จและความมั่นคงอย่างมากในชีวิต และนี่คือโอกาสที่เหมาะสมสำหรับการเติบโตในชีวิตของคุณ ที่จะก้าวออกไปสู่สังคม ออกไปสู่โลกกว้างมากขึ้นนะคะ อย่าช้า น้ำขึ้นให้รีบตัก รีบฉกฉวยโอกาสนี้ไว้ คว้าโอกาสนี้ไว้นะคะ โดยสรุป ดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้ายมาสถิตในราศีกุม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอิทธิพลต่อบุคคลราศีธนู ในด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ สำหรับในด้านการงาน ในด้านการงานคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน คุณจะมีการงานที่มั่นคงมากกว่าเดิม หรือจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และได้ดำรงตำแหน่งที่ดี น่านับถือในองค์กร และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้รับมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน หรือทีมงานหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชามากขึ้นก็เป็นไปได้ รวมทั้งความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ค้าทางธุรกิจก็จะดีขึ้น และธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับคุณในการได้รับความพึงพอใจในการทำงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารในสังคม คุณจะสามารถแสดงความคิดและการสื่อสารได้อย่างโดดเด่นในสังคม หรืออีกกรณีหนึ่ง คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานของคุณ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางไปทำธุรกิจการงานในสถานที่ใกล้ๆ โดยหน้าที่การงานอาจจะทำให้คุณต้องเดินทางบ่อยขึ้น เพื่อติดต่อเจรจา ประสานงานหรือเข้าสังคม สังสรรค์สมาคม ทางด้านธุรกิจการงานมากขึ้นก็เป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนในด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งนลอุดมเกณฑ์ทำให้ช่วงนี้คุณจะมีเงินไหลเข้ามาจากแหล่งต่างๆมากขึ้น และเนื่องจากธุรกิจการงานที่เติบโตก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิม จะส่งผลให้การเงินของคุณเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากมาย คุณจะมีเงินทองไหลมาเทมาอย่างอุดมสมบูรณ์ค่ะ โดยผลกำไรจากการทำธุรกิจและผลตอบแทนจากการทำงานใหม่ๆของคุณ จะช่วยปรับปรุงฐานะของการการเงินของคุณให้ดีขึ้นอย่างมากในช่วงเวลานี้ และคุณก็มีโอกาสที่จะจับเงินก้อนใหญ่ จะช่วยเพิ่มเติมความมั่งคั่งทางการเงินของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่คุณอาจจะมีเพื่อนฝูงที่สามารถสนับสนุน หรือช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินได้ในช่วงเวลานี้ จะหยิบยืมเงินใครมาทำธุรกิจใหม่ๆ ก็จะมีเสน่ห์ มีคนรักเมตตาเอ็นดู ยอมรับแล้วก็เชื่อใจคุณในการให้เงินคุณมาช่วยต่อยอดทางธุรกิจก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม คุณก็อาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินมากขึ้นตามมาด้วยเช่นกัน ผลจากการที่คุณมีแนวโน้มที่จะเข้าสังคม พบปะเพื่อนฝูงและเกิดการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือท่องเที่ยวมากขึ้น ก็จะทำให้คุณต้องใช้จ่ายเพื่อการสังสรรค์ปาร์ตี้ หรือเรียกว่าการใช้จ่ายเพื่อสังคมเป็นภาษีสังคม หรือใช้จ่ายเพื่อการเดินทางในการการงาน เดินทางติดต่อธุรกิจการงานจะมีตามมามากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้คุณอาจจะต้องใช้จ่ายมากขึ้นเกี่ยวกับการอัปเกรดอุปกรณ์สื่อสาร เช่น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หรืออัปเกรดเทคโนโลยีด้านโซเชียล สื่อสาร สื่อโซเชียล เช่น เฟซบุ๊ก connection ต่างๆ ในสังคมออนไลน์ มากขึ้นก็เป็นไปได้ในช่วงเวลานี้ ในด้านความรักความสัมพันธ์ หากคุณมีคู่หรือแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัวของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ความรักความสำคัญของคุณจะมีเกณฑ์ที่มีความสุข ความสดใส ชื่นมื่นและโรแมนติกค่ะ โดยที่คุณจะมีความเข้าใจที่ดีกับคนรักหรือคู่ครองของคุณ คุณจะดูแลเอาใจใส่ในชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณอย่างดีค่ะ หรือคุณจะมีเกณฑ์ในการเดินทางท่องเที่ยวกับคู่รักคู่ครองอย่างสนุกสนาน เพลิดเพลินก็เป็นไปได้ และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะมีความสุขสนุกสนานรื่นเริง ในชีวิตรักกับคู่ครองคนรักของคุณค่ะ สำหรับคนโสด โดยที่คนที่กำลังรอความรักหรือความสัมพันธ์ใหม่มาเป็นเวลานาน สามารถที่จะเริ่มมองหาคนรักหรือคู่ชีวิตในอนาคตที่ดีได้ในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะมีโอกาสได้มีความรักใหม่ๆเข้ามาในชีวิต โดยคุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรัก ถ้าหากคุณพร้อมที่จะเปิดใจในช่วงเวลานี้ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ลุ้นในเรื่องความรักที่ดีๆเข้ามาค่ะ หรือหากคุณอาจจะมีโอกาสที่จะพบคนถูกใจในที่ทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนที่คุณติดต่อประสานงานทางธุรกิจด้วยก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีคนที่มาเป็นคนกลาง เป็นคนช่วยเหลือที่เป็นพ่อสื่อแม่สื่อ หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยแนะนำความรักใหม่ๆดีๆเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างความผูกพันและพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณ กับคนที่คุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เป็นคนที่เหมาะกับคุณในที่สุดนะคะ โอ้โห น่าอิจฉาจริงๆสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ การงานการเงินความรักเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณไปหมดเลยค่ะ โชคดีนะคะ และนั่นคือการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ย้ายสู่ราศีกุม สำหรับบุคคลลัคนาราศีธนูค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ศรุดา Doctor Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือที่ Facebook Fanpage ศรุดา Fortune ค่ะ หากท่านชอบรายการพยากรณ์ของอาจารย์ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ที่ให้โอกาสเข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบเอ็ด วัน Challenge ทำคลิป YouTube ยี่สิบเอ็ด คลิป ในซีซั่นสองค่ะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สมปรารถนาในชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ